น้ำอะไร
เช้าขึ้นมาก็ได้กลิ่นหอม
มันแห้ง อืมมันแห้ง
น้ำใส่หน่อยเดียว
อืม อืม มันซึมเข้าไปในเนื้อผัก
ข้าวผัด
อืมอร่อย
แกงส้มค่ะ นี่ที่ที่ต้มยำ
รีบกินน้ำจะเตอะ
กินข้าวเหมือนคนป่วยเลย
นั่งกินข้าวตาลอย
อืม เหมือนว่าให้ฉันนี่มันป่วยเนี่ยบาปไหมล่ะบาปว่าบาป กินไป
จะลองน้ำพริกถ้วยนี้ไหมล่ะมันแตกต่างกันเลยนะ ความอร่อยอ่ะ
อืมไหนไม่มีอะไรให้กินเลย
มีกะปิ กะปิใส่ใบมะขามด้วยเอ้ยไม่ใส่มะขามด้วย มันก็หอมเย้ายวนจมูกไอ้เบ้
เบเบ้ไม่ทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
เออเอากุ้งมา
จำได้ไหมตอนนั้นอ่ะ ที่ถ้วย ผัดอะผัดข้าว กินหมดอะ ถ้วยเบ้อเร่อที่ทำคราวนั้น กินคนเดียวอ่ะ
วันหลังเอาเอากุ้งมาต้มเนาะ
ตอนกินได้
ต้มต้ม
ก็คนละรสนะ อันนี้ต้มยำโบราณอร่อย
อร่อยเหรอ
หน้ามันไข่ปลา
หมดไหม
ปลอมข้าวไว้แล้วก็ไม่หมดแล้วเนี่ย
อ่า <laughs> เบิ่งท่ากัน
ไม่ต้องไปห่วงเขาออก เป็นห่วงว่าเขาจะกินข้าวไม่หมด
ตัวเองเริ่มฟื้นลงแล้ว
ตัวเองอ่ะ แกงส้มหัวไชเท้ากับผักบุ้ง
เดี๋ยวฉัน
ผักบุ้งนา
ตอนกลางวันกลางวันฉันหิวฉันก็มาเอากินถ้วยนี้แหละ ถ้วยนี้แหละ
กับต้มยำ ต้มยำหมูค่ะ
อันนี้หมูกินสักตอนสักตอน
อร่อย ข้าวเย็นผัด
ไม่ใช่ว่าไม่สบายนะไม่ใช่ว่ากินข้าวได้นิดนะกินข้าวได้น้อยกว่าเดิมหนึ่งทัพพี
ปรากฏการณ์ ถ้าฉันกินข้าวได้นะข้าวเย็นไม่เหลือขนาด
เหลือมาตั้งเป็นชาติแล้ว เพราะมันไม่มีหมาจรต่างหากแล้วที่มันเหลือเนี่ย แล้วเบ้เนาะ
เนี่ยเห็นไหมมันมันมันไม่อร่อย
มันเคี้ยวขาดดิ
แกงโฮเฮ แกงโฮเฮกลางหน้าก็ป่าขนน้อยไปสอนมาก ปล่อยมันเลย อายว่ามันแลนเอาหัวซุกตะบองนะ ตะบองพวกบง <laughs> แกงโฮเฮมาโสดกิน
มันไม่เข้าหรอกจริงๆอ่ะ
ไม่กล้า
เอาอันนี้บ่องน้อยนี่ ก็บ่งนาอู้บ่งเหงาเหงานี่
ตั้งใจสุกมันกิน
แค่นี้ก่อนนะคะ
อืม อืม
คนถูกขู่คำรามด้วย สตอของป้าก็ไม่กี่เม็ด
อยู่ทั้งเดือน
ไปแล้วค่ะ
ก็บอก
สวัสดีค่ะ